โอ้หมานอยู่เด้อพี่น้องมื้อนี้หาปลาก็ได้หมานอยู่ได้หลายเติบอยู่นี่
กราบทักทายสบายดีไปเบิดซุหม้องซุบ่อนทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ลงมาที่แม่น้ำโขงอีกครับ มา ว่าสิมาไหลมองนำหมู่ เพราะว่าปลาแม่น้ำโขงเริ่มขึ้นมาแล้วเด้อครับเด้อ คนกำลังทยอยออกไหลมองไหลปลาเนาะครับเนาะ แม่น้ำโขงมื้อนี้คนก็หลายขึ้นปลาก็เมื่อวานนี้เพิ่นก็เริ่มได้หลายผู้ละเก้าโลสิบโล มื้อนี้จักสิเป็นจั่งใดก็บ่ทันรู้จัก คนกำลังแดดออกสิแก่ๆจักหน่อยคนกำลังเริ่มออกไหลมอง ผมก็สิมาหานำเพิ่นมื้อนี้ บรรยากาศของแม่น้ำโขงบรรยากาศของการหาปลาก็เริ่มกลับมา แต่ก่อนก็หาอยู่แต่ว่าบ่ทันช่วงบ่ทันช่วงหนาวๆช่วงหน้าฝนมันก็หาคนละแบบเนาะครับแต่ก็หาใส่เบ็ดหากางมองหน้านี้เนี่ยสิเป็นหน้าไหลมองปลาสิขึ้นมาหลากหลายชนิดครับในแม่น้ำโขงปลาสิขึ้นมาปลาสะอีปลาปากปลาเปียนหลายปลาคนหลังจากที่เฮ็ดสวนเฮ็ดมันแล้วบางคนก็บ่ทันแล้วบางคนก็ช่วงนี้คนก็บ่ทันค่อยหลายปานใดแต่ก็เริ่มทยอยมาเพราะว่าเพิ่นยังไปทางสวนเพิ่นอยู่เนาะเพิ่นก็ยังถอนมันยังกรีดยางบ่ทันเซาก็มีวิถีชีวิตของคนที่อยู่ใกล้แม่น้ำโขงก็สิเป็นประมาณนี้ครับหลังจากเฮ็ดสวนเฮ็ดนาแล้วฤดูปลาขึ้นจากช่วงเดือนนี้เด้อครับเดือนกุมภาพันธ์ช่วงกุมภาไปจนถึงพฤษภาสิเป็นฤดูปลาแม่น้ำโขงขึ้นแต่ว่าก็สิไหลมองนี่ก็บ่แม่นได้ไหลทั่วไปเด้ครับมันสิมีร่วงไหลมันสิเป็นน้ำถ้าเป็นน้ำเชี่ยวก็ไหลบ่ได้สิเป็นน้ำพอประมาณครับเป็นน้ำพอแบบว่าบ่เชี่ยวแรงไหลเอื่อยๆไปเรื่อยๆก็สิตกเพิ่นก็สิตกมองแล้วมันก็สิพายเรือค่อยเลียบๆไปนะครับครับก็มีคนหลายคนอยู่มันก็ไหลมองกัน หลายคน อันนี้เรือก็บ่ทันหลายปานใดดอกครับแต่ว่าก็ประมาณสิบกว่าลำ ผมก็คิดว่าสิมา หาปลานำเพิ่นเถื่อมานคือเพิ่นเนาะ ให้บรรยากาศการ หาปลาการ ไหลมองให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง สิได้สิบ่ไม่ได้หรือสิบ่ได้สิมานหรือสิบ่มานก็จัง ติดตามไปนำกันอีก เทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ ก็สิเอาบรรยากาศ พี่น้องเฮาได้เบิ่ง
เออจากไปสวงลองแรกก็บ่มัน ปลาเลย แต่ปลาสองโตพี่น้องเอ้ย ท่านมาน พวกหมู่ที่ลองนำกันกับบ่ท่านมีท่านมีผู้มานพอปานใดแต่ผู้ละห้าโตหกโตผมลองแรงมันได้สองโต อืมบรรยากาศแม่น้ำโขงครับ หมู่คนกัน หน้าหลายตาพอสมควร กำลังสิลองบ่แซงกำลังเฮ็ดหม้อง
กำลังสาวโมงอยู่นี่ฮะ
<laughs>
ยังอยู่กันนี้อยู่นี่ฮะ
ว่านนี่บ่ทันได้มาหลายบ่ว่าน
โอ้พระไหนยังจะเหลือกำลังสิมาอ่าน
สำหรับปีนี้เนาะ
เออ ยังมาอยู่กันจักเป็นยังเลยมานี่
อ่ากำลังเริ่มต้น กำลังเริ่มต้นแล้วปีนี้เริ่มต้นแล้ว
อืมกันเลยบาทนี่ฮะ
กำลัง
จักตัวใดหัวตัวใดถ่าย
กำลังสิไปก็มี พวกเขามาก็มีเปลี่ยนคิวกันได้นี่พี่น้อง เปลี่ยนคิวรอคิวกัน นี่ยังบ่ทันหลายพอปานใด ช่วงน้ำขึ้นหลายๆกันประมาณ มีนาเมษานี่ คนแถวนี้สิเต็มไปเบิดพี่น้องเอ้ย นี่ก็ ทยอยกันออกประมาณเก้าลำเรือ ลำสิบเก้าลำสิบลำเรือ รอคิว แต่ยักษ์โตลูกพี่ ตัวเดียวก็รอ เออบ่ทันมาหลายเนาะบ่ทันสวยบ่ทันแดดเนาะ
มันหมดแบบว่านี้ยังว่ามันสิมันขึ้นเร็วว่ามันขึ้นทางที่ดีแล้ว
เออ เมื่อวานนี่ได้ช่วงสี่โมงแลงสี่โมงเช้าไปบ่
เออ
แต่เช้ารถ เอาบ่ได้มาเด้ บ่มามันสิ
รองละแปดรองละสิบกว่า
เออว่านี่ลองละแปดโตสิบโต มันก็ถือ
นี่คือจะมูดชีวิตเลย
มันก็ถือช่วงสวยเนาะ มื้อนี้ก็สิถือช่วงสวยสี่โมงเช้าไปหาเที่ยงหาบ่ายคือเก่าแหล้ว ผมลงมาเมื่อวานนี่หั่น เที่ยงกว่าๆลงมาลองแรกก็ได้หั่นแหล้วได้ห้าหกโลแหละ มื้อนี้บ่ทันเลยได้เลยมื้อนี้ลองแรกก็บ่ทันได้ ได้ก็ดำโตสองโตนี่ล่ะ อ้าว แล้วโอ้มานอยู่เด้อพี่น้องมื้อนี้หาปลาก็ได้มานอยู่ได้หลายเติบอยู่นี่ ผมเทใส่เรือผมนี่
เจ้าบ่นใส่หยัง จะได้บ่เป็น
อืมโอ้ยเลย โอ้โอ้โอ้
กำลัง
จ่ายแม่บ้านเอาขึ้นเมื่อนะครับ เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมัก ผู้ใดชอบรสชาติปลาโขง ปลาโขงขึ้นเลยเด้อ มากินปลาโขงนำกัน แซ่บๆจักบาท